สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ที่สมาชิกขอมานะคะ Los pasados en español นะคะ ก็คือ tense ในอดีตของภาษาสเปนนะคะ จะมีทั้งหมด สี่ tense นะคะ อันได้แก่ หนึ่ง pretérito perfecto นะคะ สอง pretérito indefinido สาม pretérito imperfecto แล้วก็ สี่ pretérito pluscuamperfecto นะคะ ทั้งหมดเนี่ยเขาใช้ต่างกันยังไงนะคะ ก็คือจะอยู่ที่หลายๆอย่างนะคะ อย่างแรกก็คือ pretérito perfecto เนี่ยจะใช้ในอดีตที่เกิดแล้วจบ แต่เวลานั้นยังไม่จบนะคะ จะเป็นเกิดอยู่ในบริบทปัจจุบันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Hoy he desayunado café con tostada นะคะ วันนี้ฉันได้ทานข้าวเช้าเป็นกาแฟกับขนมปังปิ้ง กิจกรรมนะคะ ได้จบลงแล้วนะคะ he desayunado นะคะ ฉันน่ะได้ทานไปแล้ว แต่ว่าเวลามันยังไม่จบ เวลายังเป็น hoy อยู่นะคะ ยังไม่จบ ก็เลยใช้ pretérito perfecto นะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ Este verano he ido a Cancún หน้าร้อนนี้ฉันไปกังกุนมา กิจกรรม he ido ได้จบไปแล้วนะคะ คือไปมาแล้ว แต่ว่าระยะเวลาช่วงเวลายังไม่จบนะคะ Este verano หมายความว่าอะไร หมายความว่าใน verano นี้ ในในหน้าร้อนนี้ฉันก็ยังไปกังกุนได้อีกนะคะ ต่อมา ตัวอย่างที่สาม Has visitado España alguna vez? เธอเคยไปสเปนสักครั้งไหม Has visitado จบแล้วนะคะ ก็ถ้าไปมาแล้วสักครั้งหนึ่งก็คือจบแล้วเนาะ แต่ว่าสโคปของเวลาอันนี้คือชีวิตนี้นะคะ ชีวิตนี้ ยังไปได้อีกเนาะ มันถ้าสโคปของเวลามันยาวนาน มันไม่มีสโคปของเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถือว่าเป็นปัจจุบันนะคะ ก็จะใช้ pretérito perfecto แต่ว่า pretérito perfecto นี้ต้องบอกไว้ก่อนเลย เป็น tense ที่ใช้ในประเทศสเปนเท่านั้นนะคะ ในลาตินอเมริกาจะใช้ว่าเป็น pretérito indefinido ไปเลยนะคะ อย่างเช่น hoy desayuné café con tostada จะไม่ต้องใช้ hoy he desayunado café con tostada นะคะ ต่อมาเรามาดู tense ต่อไป pretérito Indefinido นะคะ Pretérito indefinido ใช้เมื่อไหร่ เป็นอดีตที่เกิดแล้วจบในบริบทที่ไม่ใช่ปัจจุบัน ไม่ใช่ปัจจุบันหมายความว่าอะไร หมายความว่าเกิดเมื่อวาน เกิดเมื่อวันซืน เกิดเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เกิดเมื่อปีที่แล้ว เกิดเมื่อปี สองพันสิบเก้า เกิดเมื่อสามเดือนที่แล้ว เกิดเมื่อหลายปีมาแล้วนะคะ ก็คือมันผ่านมาแล้ว แม้ว่าหรือจะแม้แต่จะเป็น anoche ซึ่งแปลว่าเมื่อคืนนะคะ ก็ถือว่าเป็นจบไปแล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่น En dos mil dos fui a España para cursar el máster. ในปี สองพันสอง เนี่ย ฉันได้ไปสเปนเพื่อเรียนปริญญาโทนะคะ Fui มันจบมาแล้วในปี สองพันสอง นะคะ ก็เลยใช้ fui เป็น pretérito indefinido นะคะ Anoche me acosté muy tarde เมื่อคืนฉันเข้านอนสายนะคะ Anoche มันจบลงแล้วนะคะ เหตุการณ์จบลงแล้วเมื่อเมื่ออดีตที่ผ่านมาแล้วที่ไม่ใช่ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นก็จะใช้ acostarse ที่แปลว่าเข้านอนก็เลยใช้ me acosté ซึ่งเป็น pretérito indefinido นะคะ ต่อมา Hace muchos años viajé a Canadá con mi familia เมื่อหลายๆปีมาแล้วเนี่ย ฉันได้ไปแคนาดานะคะ กับครอบครัวของฉันนะคะ เหตุการณ์จบแล้วเนาะ viajé a Canadá ไปแล้วนะคะ เมื่อหลายๆปีมาแล้วนี่ก็คือ scope ของเวลาก็จบลงแล้วนะคะ Hace muchos años เพราะฉะนั้นก็ใช้ viajé ซึ่งเป็น pretérito indefinido ต่อมาเรามาดู pretérito imperfecto มั่ง pretérito imperfecto จะใช้สองอย่างใหญ่ๆ ก็คือบรรยายเหตุการณ์ในอดีต หรือพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดซ้ำๆในอดีตนะคะ บรรยายเหตุการณ์ในอดีต เช่น Cuando era joven, María era una chica muy guapa y delgada. เมื่อตอนเป็นสาวๆเนี่ย มาเรียเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สวยมากแล้วก็ผอม ตอนนี้ก็อาจจะไม่สวยเท่าเมื่อก่อน แล้วก็ไม่ผอมเท่าเมื่อก่อนเนาะเขาบรรยายในอดีตว่าเขาว่ามาเรียเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ ก็เลยใช้ pretérito imperfecto ต่อมาพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆในอดีต เช่น Cuando era niño jugaba al fútbol todos los fines de semana. เมื่อตอนเด็กๆ ฉันเล่นฟุตบอลทุกๆ สุดสัปดาห์ มันเป็นการเกิดซ้ำๆในอดีตนะคะ ทุกๆ สุดสัปดาห์เขาต้องไปเล่นฟุตบอลนะคะ ก็เลยใช้ jugaba ซึ่งเป็น pretérito imperfecto ต่อมา pretérito pluscuamperfecto ใช้เมื่อไหร่ เป็นเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดก่อนเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งในอดีตนะคะ เช่น Pudieron aprobar el examen porque habían estudiado muy duro ประโยคนี้แปลว่า พวกเขาสามารถสอบผ่านได้เพราะได้ทบทวนบทเรียนอย่างหนักนะคะ พวกเขาได้ทบทวนบทเรียนอย่างหนักก่อนที่เขาจะสอบผ่านนะคะ เพราะฉะนั้น ทบทวนบทเรียนอย่างหนักก็เลยใช้ habían estudiado นะคะ เป็น pretérito pluscuamperfecto แล้วก็ผ่านก็คือ pudieron aprobar ก็เคยใช้เป็น indefinido นะคะ ต่อมาตัวอย่างที่สอง Cuando llegué a casa ya había salido mi padre con sus amigos ตอนที่ฉันถึงบ้านแล้วเนี่ย พ่อก็ได้ออกไปกับเพื่อนแล้วนะคะ ตอนที่ฉันถึงบ้านพ่อออกไปแล้ว ก็คือพ่อออกไปก่อนนะคะ พ่อก็พ่อออกไป การที่พ่อออกไปก็เลยใช้ había salido นะคะ เป็น pretérito pluscuamperfecto แล้วก็ฉันมาถึงก็เลยใช้ indefinido ซึ่งคือ llegué นะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันเนาะ อันนี้แอดเอามาจากเว็บไซต์ที่ชื่อ todoclaro punto com นะคะ สังเกตนะว่ามันเป็น nivel B uno นะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเลเวลที่ค่อนข้างสูงนะคะ ในการใช้สี่ tense เนี่ยพร้อมกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียนไปดูด้วยกันละกันเนาะ ข้อหนึ่ง Cuando yo estaba cocinando, llamar por teléfono mi madre เมื่อตอนที่ฉันกำลังทำกับข้าวอยู่เนี่ย แม่ของฉันก็โทรเข้ามานะคะ เหตุการณ์ถ้าเป็นเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นอยู่ แล้วมีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นมาแทรกนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่จะเป็น imperfecto แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแทรกจะเป็น indefinido นะคะ ก็เป็น estaba นะคะ cocinando แล้วก็ llamó นะคะ por teléfono mi madre ข้อสอง Mi bisabuela tener dieciséis años cuando casarse คุณยายทวดของฉันเนี่ย คุณย่าทวดของฉันเนี่ย มีอายุ สิบหก ปี เมื่อตอนที่เธอแต่งงานนะคะ ก็บรรยายว่ามีอายุ สิบหก ปี ตอนที่เธอแต่งงานเนาะ ก็ใช้บรรยายใช้ imperfecto นะคะ ก็ tenía นะคะ แล้วก็แต่งงานเกิดแล้วจบเขาใช้ indefinido นะคะ se casó นะคะ ต่อมาข้อสาม Cuando llegar nosotros el tren ya salir เมื่อเราไปถึงรถไฟก็ได้ออกไปแล้ว ถ้ามีสองเหตุการณ์เกิดขึ้นเหตุก่อนเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์หนึ่งในอดีต เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนั้นจะใช้ pretérito pluscuamperfecto เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามหลังจะใช้ pretérito indefinido นะคะ เพราะฉะนั้นรถไฟได้ออกไปแล้วก็จะใช้ pluscuamperfecto นะคะ había salido แล้วก็พวกเราไปถึงก็เป็น llegamos นะคะ ต่อมาข้อสี่ El viernes por la noche cuando estar en casa de Alex yo le decir que yo ganar en la lotería วันศุกร์ตอนกลางคืน ตอนที่ฉันอยู่ที่บ้านของอเล็กซ์ ฉันได้บอกเขาว่าฉันเนี่ยได้ถูกลอตเตอรี่นะคะ ก็เป็นการอธิบายเนาะว่าอยู่เป็นการบรรยายว่าอยู่บ้านอเล็กซ์ เพราะฉะนั้นก็ใช้ estar ก็ใช้ pretérito imperfecto นะคะ estaba บอกอเล็กซ์บอกแล้วจบก็ใช้ dijo dije โทษที dije นะคะ ฉันถูกลอตเตอรี่ถูกก่อนที่จะบอกก็ใช้ pretérito pluscuamperfecto había ganado ต่อมาข้อห้า Vanessa vivir cinco años en Roma Vanessa อาศัยอยู่ ห้า ปีที่โรม เกิดแล้วจบเนาะ ตอนนี้อาจจะไม่ได้อยู่แล้วก็เป็น vivió ต่อมาข้อหก Cuando ser yo niño gustarme leer libros de aventura เมื่อตอนที่ฉันเป็นเด็กเนี่ย ฉันชอบดู ฉันชอบอ่านหนังสือ ที่เกี่ยวกับ Adventure นะคะ ก็เล่าเหตุการณ์ในอดีตก็เป็น pretérito imperfecto นะคะ yo era แล้วก็ชอบทำอะไร เป็นกิจวัตรประจำ เป็นกิจวัตรในอดีตก็ใช้ gustaba เป็น pretérito imperfecto เหมือนกันนะคะ ต่อมาข้อเจ็ด Ahora no voy de vacaciones a Italia. Antes ir cada verano. เมื่ออตอนนี้เนี่ยฉันไม่ได้ไป vacation ที่อิตาลีแล้ว แต่เมื่อก่อนเนี่ยฉันไปทุกๆหน้าร้อนนะคะ ก็ไปทุกๆหน้าร้อนเป็นกิจวัตรใน อดีตนะคะ ก็จะใช้ pretérito imperfecto นะ ก็ iba ต่อมา Karin ir antes cada verano a Londres para hacer un curso de inglés, pero el año pasado no ir porque estaba enferma. การินเนี่ยเธอไปทุกๆหน้าร้อนเลยที่ลอนดอนนะคะ เพื่อที่จะเรียนภาษา take course ภาษาอังกฤษ แต่ว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเธอไม่ได้ไปเพราะว่าเธอป่วยนะคะ ก็ไปทุกๆหน้าร้อนเลย ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำในอดีตก็ใช้ imperfecto นะคะ iba แล้วแต่ปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้ไป ก็ใช้เกิดขึ้นแล้วจบเนาะก็เป็น indefinido ก็เป็น fue นะคะ ต่อมาข้อ เก้า ¿Qué hacer tú esta mañana? Ya te llamar yo cuatro veces. เธอทำอะไรเมื่อเช้าอ่ะ ฉันโทรหาเธอมาสี่รอบแล้ว เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้ายังไม่จบนะแต่เหตุการณ์จบแล้วแต่เวลายังไม่จบใช้ pretérito perfecto นะคะ ก็ has hecho แล้วก็ he llamado ต่อมาข้อ สิบ Mientras ver yo la tele escuchar tu música ตอนที่ฉันดูทีวีเธอก็ฟังเพลงก็คือเป็นการบรรยายในอดีตเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตใช้ pretérito imperfecto นะคะ Cuando yo veía la tele tú escuchabas música นะคะ นี่เรามาดูกันว่าถูกไหม โอเค ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ